สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เราจะมาสรุปกันเรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ค่ะ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์มีอยู่ 4 ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ 1 ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์เป็นอุปกรณ์ที่จับต้องได้ สัมผัสได้ มองเห็นได้ อย่างเป็นรูปธรรม เช่น จอภาพ CPU ค่ะ ประเภทที่ 2 ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เป็นอุปกรณ์ที่ไม่สามารถจับต้องได้ ไม่สามารถสัมผัสได้ เป็นนามธรรม เช่น Twitter Line ค่ะ ซอฟต์แวร์นะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. ซอฟต์แวร์ระบบ 2. ซอฟต์แวร์ประยุกต์ค่ะ ซอฟต์แวร์ระบบนะคะ จะทำหน้าที่ควบคุมระบบการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ เรียกว่าระบบปฏิบัติการนะคะ เช่น Windows Apple Android หรือ Linux ค่ะ 2. ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์คือซอฟต์แวร์ที่สามารถติดตั้งได้ในภายหลังจากที่เราติดตั้งระบบปฏิบัติการแล้วนะคะ เช่น Microsoft Word Microsoft PowerPoint ค่ะ 3. บุคลากร เครื่องคอมพิวเตอร์โดยมากต้องใช้บุคลากรสั่งให้เครื่องทำงาน เราเรียกกันว่าผู้ใช้งานค่ะ ซึ่งบุคลากรนะคะจำแนกได้เป็น 6 กลุ่มใหญ่ๆ คือ 1. นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ 2. นักเขียนโปรแกรมระบบ 3. นักเขียนโปรแกรม 4. ผู้จัดการฐานข้อมูล 5. ผู้ปฏิบัติการ และ 6. ผู้ใช้ค่ะ 1. นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ นักวิเคราะห์และออกแบบระบบต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ทางคอมพิวเตอร์ และมีประสบการณ์การทำงานพอสมควร 2. นักเขียนโปรแกรมระบบ นักเขียนโปรแกรมระบบมีหน้าที่ในการเขียนโปรแกรมระบบควบคุมเครื่องจะคอยตรวจสอบและแก้ไขเมื่อระบบคอมพิวเตอร์มีปัญหา 3. นักเขียนโปรแกรม นักเขียนโปรแกรมมีหน้าที่เขียนโปรแกรมตามรายละเอียดและข้อกำหนดที่นักวิเคราะห์และออกแบบระบบได้ออกแบบให้ 4. ผู้จัดการฐานข้อมูล ผู้จัดการฐานข้อมูลเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการบริหารและควบคุมฐานข้อมูล สามารถสร้างและแก้ไขโครงสร้างฐานข้อมูลได้ 5. ผู้ปฏิบัติการ ผู้ปฏิบัติการเป็นเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ที่มีหน้าที่ควบคุมการปิดเปิดเครื่องเมื่อระบบมีปัญหา จะแจ้งให้ผู้เขียนโปรแกรมระบบทราบทันทีค่ะ 6. ผู้ใช้ ผู้ใช้เป็นผู้ที่ใช้งานระบบคอมพิวเตอร์ เป็นผู้ระบุความต้องการแก่นักวิเคราะห์ว่า การใช้ระบบงานเป็นอย่างไร ประเภทที่ 4 ข้อมูลและสารสนเทศ ข้อมูลคือข้อเท็จจริงหรือสาระต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานที่ปฏิบัติ อาจเป็นตัวเลขหรือข้อความที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน หรือที่ได้จากหน่วยงานอื่นๆ ข้อมูลเหล่านี้ยังไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจได้ทันที จะนำไปใช้ได้ก็ต่อเมื่อผ่านกระบวนการประมวลผลแล้ว สารสนเทศคือ ข้อมูลที่ได้ผ่านกระบวนการประมวลผลแล้ว อาจใช้วิธีง่ายๆ เช่น หาค่าเฉลี่ย หรือใช้เทคนิคขั้นสูง เช่นการวิจัยดำเนินงาน เป็นต้น เพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพข้อมูลทั่วไป ให้อยู่ในรูปแบบที่มีความสัมพันธ์ หรือมีความเกี่ยวข้องกัน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจหรือตอบปัญหาต่างๆ ได้ สารสนเทศประกอบด้วยข้อมูล เอกสาร เสียง หรือรูปภาพต่างๆ แต่จัดเนื้อเรื่องให้อยู่ในรูปที่มีความหมาย สารสนเทศไม่ใช่จำกัดเฉพาะเพียงตัวเลขเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ข้อมูลที่สามารถนำมาใช้กับคอมพิวเตอร์ได้มี 1. ตัวเลข 2. ตัวอักษร 3. เสียง 4. ภาพ 5. ภาพเคลื่อนไหวค่ะ สรุปนะคะ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์มีทั้งหมด 4 ประเภท คือ 1. ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์เป็นอุปกรณ์ที่จับต้องได้สัมผัสได้ค่ะ 2. ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เป็นอุปกรณ์ที่ไม่สามารถจับต้องได้ แบ่งได้ 2 ประเภท คือ ซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์ค่ะ 3. บุคลากร บุคลากรคือผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ แบ่งได้เป็น 6 กลุ่มค่ะ คือ 1. นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ 2. นักเขียนโปรแกรมระบบ 3. นักเขียนโปรแกรม 4. ผู้จัดการฐานข้อมูล 5. ผู้ปฏิบัติการ 6. ผู้ใช้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อมูลและสารสนเทศ ข้อมูลคือข้อเท็จจริง สารสนเทศคือข้อมูลที่ผ่านกระบวนการประมวลผลแล้ว และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาคือข้อสรุปของเรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์สำหรับการเรียนในวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ